เมื่อผู้หนึ่งผู้ใดทำทุจริต ต้องมีผลแน่นอนใช่ไหมคะ เวลาที่ใครก็ตามได้รับผลของกรรมที่ได้กระทำแล้วนี่ค่ะทุกคนสงสารเหลือเกินพูดกันไม่รู้ว่ากี่วันนะคะน่าสงสารอย่างนั้นอย่างนี้แต่ลืมเหตุว่าก่อนที่เราจะสงสารเขาเนี่ยเขาทำสิ่งที่ไม่มีใครชอบ ใช่ไหมคะ เพราะเหตุว่าได้กระทำกรรมที่ไม่ดีมาแล้วแต่ตอนนั้นน่ะชังเขาเกลียดเขาโกรธเขาแต่พอเขาได้รับผลสงสารเขาทำไมเป็นอย่างนี้นี่ก็แสดงเห็นว่าเราไม่ได้เข้าใจธรรมะตรงในเหตุและผลนะคะแต่ถ้าเราเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นมีความกรุณาสงสารไม่ว่าใครจะเดือดร้อนเพราะผลของกรรมหรือแม้ขณะที่คนนั้นกำลังทำกรรมก็น่าสงสารเพราะเหตุว่าเขาจะต้องได้รับผลของกรรมแน่นอน เพราะฉะนั้นจิตที่ดีที่เป็นมิตรนะคะไม่เป็นภัยกับใครตั้งแต่ตนเองนะคะมีความหวังดีว่าจะช่วยเขาอย่างไรแต่ไม่ใช่ช่วยในทางที่ผิดให้เขาประพฤติผิดยิ่งขึ้นไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นผลของกรรมได้ตั้งแต่มีกฎหมาย สำหรับใครคะไม่ใช่สำหรับคนดี ไม่ใช่สำหรับคนถูกต้องสำหรับคนที่ทำผิดแล้ว เพื่ออะไร การลงโทษตามกฎหมายไม่ใช่เพราะความเกลียดชัง ไม่ใช่เพราะความโกรธแต่ว่าการกระทำใดๆที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อบุคคลอื่นและตัวเอง และมีหนทางใดหนทางนะคะที่จะทำให้ไม่กระทำอย่างนั้นหรือว่า ไม่กระทำสิ่งที่เคยกระทำมาก่อนต้องมีการสำนึก ถ้าไม่รู้ว่าเป็นคนชั่วจะละชั่วได้ไหมคะ รู้ว่าตัวเองไม่ดีก่อนจึงสามารถที่จะละความไม่ดีได้